แฟนคลับใจหาย ยูคยอม GOT7 ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา JYP เรื่องราวของการเจรจาสัญญาของสมาชิกวง GOT7 ที่สัญญาเดิมกับทาง JYP กำลังจะหมดสัญญาอายุลง กำลังถูกจับตามองจากแฟนๆ ในอุตสาหกรรมบันเทิงในเกาหลี ซึ่งล่าสุดมีข่าวการถูกทาบทามของสมาชิกจากค่ายอื่นรายงานออกมาอีกครั้ง เช้าวันที่ หก มกราคม สื่อในเกาหลีได้เปิดเผยว่า ยูคยอมสมาชิกวง GOT7 ได้รับการเสนอสัญญาจากค่ายฮิปฮอปชื่อดังของเกาหลีใต้ เอ โอ เอ็ม จี และวางแผนที่จะเซ็นสัญญาที่ได้รับเสนอมานี้หลังจากหมดสัญญากับทาง JYP ในช่วงเดือนมกราคม ในรายงานยังระบุว่ายูคยอมได้รับการติดต่อจากหลายค่ายมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา แต่ เอ โอ เอ็ม จี เป็นค่ายที่ยูคยอมให้ความสนใจเป็นพิเศษ หลังจากที่รายงานเรื่องนี้ถูกนำเสนอออกมาทาง JYP Entertainment ก็ได้ชี้แจงเพียงสั้นๆว่า ในขณะนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างการปรึกษาร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องสัญญาจากหลายมุมมอง และเราจะแจ้งผลอย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังจากได้ข้อสรุปแล้ว ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าจินยองอีกหนึ่งสมาชิกของ GOT7 ก็ได้รับการทาบทามจาก บี เอช Entertainment ค่ายจัดการนักแสดงชื่อดังที่สนใจร่วมงานกับเขา ซึ่งในตอนนั้น JYP ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าขณะนี้ทางค่ายกำลังอยู่ระหว่างการปรึกษาร่วมกันกับสมาชิกของวง GOT7 ถึงความเป็นไปได้ต่างๆในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เพื่อร่วมงานกัน รวมถึงความเป็นไปได้ที่จะทำกิจกรรมในรูปแบบวงต่อไป ถึงแม้สมาชิกจะแยกย้ายกันไปอยู่ต่างค่ายก็ตาม GOT7 เดบิวต์ในปี สองพันสิบสี่ และก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งวงในดอลกรุ๊ปที่ขับเคลื่อนวงการเคป๊อปให้ไปสู่ความนิยมในตลาดโลก โดยตลอดช่วงระยะเวลาการทำกิจกรรมของพวกวง เขาได้รับความสนใจจากแฟนๆในระดับนานาชาติมาโดยตลอด